อ๋อเพิ่นนึ่งแล้วละบัดครับ ใส่อั่นได้ใส่จันใส่หยังไว้บ่
ใช่ไว้อยู่มัน อ้า ร้อน อากาศก็ร้อน ยังมาเช้าซื่อเด้มื้อร้อนสิตาย
<laughs> ฮอดเดี๋ยวมีมีนาเมษาแล้วเนาะร้อนแล้ว แต่ว่าอากาศร้อนแนวนี้เชื้อเชื้อโรคตายไวเดะเซียน มันถูกแดดแรงก็ตายนะ
เออมันตาย มันตายของมันเองดอก
อืม <laughs> เราจะไปตายก่อนโรคติ อืม อ๋อเพิ่นเพิ่นนั่นก็บ่ย้านอีกแล้วว่ะ
นี่ตัวมัน ตัวมันสิตายก่อนเฮามันร้อนสิเอานี่มางุมดังไว้
อืม
มันหันใจบ่อิ่ม
คน คนสิตายก่อนโลก
คนสิตายนี่นี่ตัวนี้หันใจบ่สปอร์ต
บ่แหน่มาขายแหน่บ่มดแดง
โอ้ยจักสิแหน่ใส่เป็นหยังไอ้ก็บ่มีหม้องสิยากเป็นแม่ โอ้ยหนึ่งเฮาตะหนึ่งเข้า
ซุปีไปไสซั้น
มันบ่ไข่มันบ่ไข่เขาไปเลาะแล้วมันบ่ไข่เขาก็เลยเซาไป ไปเมียซื่อ
มัน ขาดตัวผู้บ่มันคือบ่ไข่
จักสิแม่นก็บ่จัก
อืม
ตัวผู้ตายเบิดเดะเนาะ
อือตัวผู้ตายเบิดแล้วมั้ง
มื้อแลง
อือ มันบ่ไข่ก็ซั้นตั่ว
มันบ่ไข่เนี่ยติ
อือ
เอ้ยฮ้อน บ่หำบ่มาเลยแม่นบ่พ่อใหญ่มอน
บ่รู้ดิมันนิมิตอยู่นี่
ชีวิตบ่โทรไปก็บ่รับนะ
บ่จักมันแนวคนแต่มันสิ มันก็ก็ก็เห็นมามื้อนั้นเด้
ก็เขาว่าเขาก็บ่เชื่อมันปานใดดอกเนาะ
แต่มันคนแนวใดมันมันก็มาเด้บ่รู้มันมาถามหาเรือนยายบนว่าเคยรู้จักกันกับบักบักสายบักลูกยายบน
เออ
แต่ หลายปีแล้วมันบ่ทันได้มาเห็นมันมันมายามมาหยังมาจากถามมา
ผมก็เห็นมามื้อนั้นนี่ติ
หรือมันสิมาแบบใดก็บ่รู้เว้ย
เออ บ่มื้อนั้นมามื้อมื้อมื้อยามมื้อเช้ามื้อวานยามมื้อเช้าก็โทรไปเนาะ เขาก็โทรไปว่ามันว่าอั่น เดี๋ยวเดี๋ยวอั่น
หรือมันคนพ้อบ่หรือบ่พ้อก็บ่ทันรู้
โอ้ เออ จักมันส่ำใดจักมันเป็นหยัง
<laughs> เพิ่นรู้บ่
บ่ บ้านว่าอั่นบ่ทันได้มีเงินอยู่เด้เพราะว่าซั้นมีเงินอยู่ สองพัน น่ะคันพ่อสิเอาผมเดี๋ยวก็ไปให้อัน สองพัน ก็เอามาน่ะตอนตอนเขาต่อเขาสิยังมาหาเอาไม้ไผ่น่ะ บ้านมื้อวานมีเมียบ่นโทรไปว่าบอกมันถ่ายอยู่หั่นล่ะแม่ซั้นผมสิเข้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะซั้นผมสิเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าอยู่กุสุมอยู่เพิ่นว่า แต่จนว่าฮอดมื้อเช้า เช้าไปมื้อเช้าก็ บ่รับ
แล้วมันแนวใดมันบ่รู้ นิสัยมัน
ก็บ่ทันรู้จักมันว่ามันเป็นหยังเราแต่เห็นกันเนาะ
อืมเพราะว่ามันก็แต่ยายบนก็ยังบ่ทันเคยเห็น
เออ
มันเห็นอยู่ตาอันมันน้อยๆโพ้นจักเท่าไรปีแล้วมามาเคยมานอนอยู่แต่ก็ไม่บอกนี่มันมามันมาซาวมาแล้วมันก็สิมาถามเรื่องใดละบ่รู้จักมันเพราะว่าคนมันอ่านบอกเลยซุมื้อมัน
ตะดนโดด จักมันมาหยังเนาะ
มันมาแบบใด
มันก็มาแบบใด
นี่ก็ได้ยินตอนมาเว้าอยู่นี่ก็ว่าคือจังว่าปล่อยเงินกู้แนวใด
เออ
นี่
มันมาเว้าเรื่องนั้นซั่นตั่ว
อยากกู้อยู่เดะ มีผู้ให้กู้อยู่บ่
มันก็เว้าคือคือเดะล่ะ
เว้าคืออยู่แต่ว่ามันมาจั่งซั้น
บ่
มันแต่ว่าคนเว้าขึ้นมามันคนบ่หมอนั่นมันคนเก่งบ่ คนเก่งร้อยบ่มันแนวมันบ่รู้จักมันนะ
อืมว่าสิมา
แนวเห็นกันแต่โดนนอนว่าล่ะ
หรือ
ว่าสิ
ตัวใหญ่ขึ้นมาจักมันสิเป็นแนวใดเดะติ
หรือมันคนเป็นบ้าแน่ล่ะบ่หมอน่ะซั้นดอก
ว่าสิมาปล่อยเงินกู้บ่แล้วผู้ยืมเนาะ
บ่แม่นบ่อึดเดะเขาก็เรียงแถวเข้ามาโลดตั่ว
อือ
คันสิมาหา
บ่แม่นก็มาบ่แม่นหยังเดะอันมาบอกว่าหาหาหาลูกค้าให้ผมแหน่เด้อพ่อนะเขาก็ไปหาไว้หาไว้นะเพิ่น
อืม
เขาก็หาไว้บัดเที่ยฮอดยามสิเอาแล้วมิดอีหลีเมื่อวานโทรไปยามมื้อแลงก็ว่าอันท่าอยู่หั้นล่ะให้เพิ่นท่าอยู่เรือนอั่น แม่นั่นล่ะว่าซั่นบ่นมาแต่เฮ็ดงานมาก็มาเขาว่าโทรมาหาเบิ่งกันน่ะบ่นว่าซั่นมันสิว่าจั่งใดมันก็เลยว่า บอกเพิ่นท่าอยู่เรือนล่ะแม่ว่าซั่น ก่อนบ้านพวก
ช่างสิมาทำให้คนยืมเงินแต่หลายก็โพดน่ะเนาะ
โอ้ย
หลายคักแหล้ว
เออเงินเขาก็กันว่ายืม เขาก็
นี่ก็อยากยืมจักร้อยล้านอยู่เดะจักหมื่นล้านแฮ่งดีเอา
เออ
คืออยากยืมอยู่เดะ
โทรไปแล้วแต่อันอันบัดเที่ยโทรไปมื้อเช้านี้บ่หั้นล่ะ
มีให้ยืมบ่เท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
คันประเทศไทยให้ยืมเบิดนี่ก็สิยืมคือกันเดะ
เพิ่นว่าเพิ่นมีเงินเพิ่นมีเงินหลายอยู่เดะเพิ่นมีเงินอยู่อั่นแต่เพิ่นปล่อยอยู่ในยโสกัน
ก่อนสิติดโรคกันโควิดนี่ติ
เออ
<laughs> ก่อนสิตาย
อืม
ยืมมาใช้คักๆซะนี่ก่อนติ
ใช่
อือ
อืม
แต่ว่าบ่ยืมคันยืมบ่ยืมน้อยเท่านั้นล่ะ สิได้จักหมื่นล้านขึ้นไปเอาอยู่
<laughs>
ได้หมื่นล้านนี่ให้ยืมนี่เอาโลด
ก็เลยอยากหัวอยู่ดอกว่าพวกมันก็แฮ่งถามหากัน
หักดอกไว้จักอั่น <laughs> หักดอกไว้จักห้าพันล้านก็แล้วแต่หั้นนะ
ซุมนั้นเพิ่นว่าข้อยตั๋วบาดนี้
ว่าตัวจั่งใดก็ว่าหมอ
แล้วเขาบ่มาก็สิข้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะเขาก็มาบอกว่าอั่นให้หาลูกค้าให้แหน่เด้อข้อยก็หาถามเบิ่งเนาะ
บ่รู้เรื่องมันว่าสิมาบ่มาบ่เนาะ
เออ บาดเขาว่าเขาสิมาเขาบ่มาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่ข้อยตั๋วเนาะก็ว่า
<laughs>
แต่เขาบ่มาก็สิข้อยเฮ็ดจั่งใด บ่ บ่โทรไปยามใดก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อวานก็ว่าที่ห้าโมงแลงผมผมสิเข้าไปฮอดห้าโมงแลงหกโมงแลงแล้วก็อึดก็ค่ำๆมาจั่งมาหาในบ่นโทรก็ว่าเออเดี๋ยวท่าอยู่หั้นล่ะแม่เดี๋ยวผมสิเข้าไป
อืม
เดี๋ยวนี้ผม
เออมันสิ
ผมฮอดทรายมูลแล้วพุ่นน่ะ
หรือมันสิถ้า มันใจหนึ่งมัน มันว่าสิถ้าเอาเงินน้องมันส่งมา ไปซั้นตั่วจั่งสิมีเงินก่อนจั่งสิมาบ่
บางซุ่มซุ่มสิไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปท่ายามมันมาก็บ่ท่าหัวมันหยังไปโลดว่าซั่นดอก
มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วแต่หัวช่วง จะฆ่าหยังก็เฮ็ดบ่ได้ไปบ่ได้ คือเจ้าเคยเดินสายนี่ก็มันก็สิจอด
จอดเนาะ
บ่จอดเด้เขาบ่ให้เขาไปอัน อันนี้ซุ่มนุมแบบว่าไปติดต่อนั่นอันนี้
แต่ว่านั่นอยู่ แต่นั่นอยู่เขาเจ้ามีเงินให้สำรองให้อยู่ใครอยู่
จอดบ่แม่นว่าสิจอดเดี๋ยวนี้ไปฟังๆนี่ อืมเดี๋ยวนี้ขนาดพวกโรงงานบริษัทไป คนขึ้นบ้านเบิดล่ะ ให้สำรองมันนั่นอันนี้ ฮอดวันที่เท่าใดก็ ว่าจ้าง บ่เบิด นี่ๆๆๆอันนี้มันคนมันมันกระจาย
เบิ่งบ่เบิ่ง อืม
มันสิไปเบิดซุมบ่ทันเป็นก็กำลังสิติดก็มีซุมไปรักษาก็ว่าอยู่แต่ว่า ลางอ้ายไปรักษายังอยากลักหนีอยู่น่ะ
อืม
หนีออกจากโรงพยาบาลเอาเขาไปอะไรเขาก็อยากหนี
แล้ว
หนีบัดมันปล่อยไปบ่ได้
พวก พวกพวกลักหนีก็ว่าอั่นปล่อยให้ตายโลดนะแม่นบ่
บ่เขาบ่ให้ไปให้เฮ็ดออกไปไปกระจาย
เออล่าม
เขาสิเขาสิ
เออติดแล้วให้อยู่ผู้เดียวมันนะล่ามโซ่ไว้หั่น
เขาอืมเขาสิโรงพยาบาลก็จังบ่มีหมอสิ อันนี้
อืม
หมอก็จัดเป็นกลุ่มบ่ให้ชุมนุมกันอยู่น่ะ มันเป็นกลุ่ม หมอสิเข้ามาหากันบ่ได้หมอเสกอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เขาจัดอยู่
อืม
มันสิติดมันติดแล้วหมอนั่น มันติดไปหลายแล้วหมอนั่น
ห่อหน้าห่อตาดีพร้อมหมอ
โอ้ย บ่เห็นฮอดหัวบ่เห็นฮอดหน้าฮอดตา ยังติดอยู่
เออ
ธรรมดาเขาก็ว่าเอ้าแต่หมอเขายังก็สิว่าชั่วก็ว่าบ่แม่นชั่วมันแต่พอไปแนวใดคือไปจั่งซั้นคือติด หมอผู้อื่นก็สิแฮ่งอยู่ข้างนอกแฮ่งสิติดหลายตั่ว อันนี้มันคันมันไปนำอากาศหรือไปนำคนคือไข้หวัดนี่ ไปนำอากาศหัวติดเนี่ย
ว่า ถ้าเขาสิเฮ็ดแบบมันถ้าไปนำอากาศติดนี่มันติดทั่วโลกเด้
อันนี้อันใส่อยู่นี่มันใส่หยังได้อยู่นี่ผมบ่ทันได้เข้าใจอยู่อันนี้ตัวนี้
ใส่ได้แน่ แต่
จักแหล้วมันก็
แต่ว่าคัน
ลมเข้ามาทางข้างนอกมันก็สิสูบเข้าคือเก่าตั่ว
แต่ว่าคันไอ้นั่นน่ะเซียน แต่ว่าก็
นี่คนเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวนี้เฮ็ดตามเขาบอกซื่อๆเดะ
เออ
เต็มยังเฮ็ดไป
คือที่แนวป้องกันนี่คันคนเป็นแล้วยามไอยามจามซี้นะบ่ได้พุ่งกระจายนะ
เออๆนั่นล่ะนั่นล่ะอืมมันมันมัน
มันว่าป้องกันได้เด้
อืม
คันผู้เป็นแล้วบ่ให้พุ่งกระจายยามไอยามจามซี้นะ
มันมาทรงนี้
อืม
คนมันก็บ่อยากทันอยากตายแม่นบ่ก็เลยใส่ตามเขาบอก
อืม คนเฮานี่แนวบ่อยาก หนึ่งแม่นบ่ล่ะคนเฮาหนึ่งแนวบ่อยากคนเฮาหนึ่งแนวบ่บ่อยากตาย บ่อยากติดโรคบ่อยากติดหนี้
คนเขาให้ให้นายกติด เขายังไงบักอันนั้นเขายังสู้มันขี้คร้านมันบัก
เออ
ผิดบ่เป็นผิดถูกบ่เป็นถูกบักเขาแฮ่งให้โอ๊ยจมปูดๆอยู่พวกพากัน ซุมนั้น สร้างบ่เป็น
แต่โรคโรคอันนี้มันมันตายแต่คนรวยเดะส่วนมาก
พวกนายทหารนายใหญ่พวก
อืม
เป็น เขา
มัน
พักอยู่นำบ้านเขาบ่ให้ออกไปไสคันออกไปก็มีความผิดพู้นน่ะเพิ่นว่า
เออ เห็นบ่ไอ้ไอ้นั่นน่ะนักมวยที่ว่าคันนักมวยมาชิงแชมป์มาจากอิตาลีน่ะ ไฟสำคัญอันนั้นน่ะมาแพร่กระจายหลายคักอะ
บ่ โอ้
แล้วบัดนี้คนไปทำงานต่างประเทศลักลอบเข้ามาแล้วอยู่บ้าน
อืมเดี๋ยว
ลักลอบเข้ามาแล้วก็ ดีใจนะบ่อั่นก็สิมาแพร่กระจายอยู่แถวบ้านเฮามีนี่เด้ ไอ้
เดี๋ยวนี้ยังว่าเขาปิดประเทศ
เออ นั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้มันคนมัน
บ่ปิดไว้บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้วมันมาหลายหน้า
เออ
เดี๋ยวนี้มันมาหลายหน้าเขาสิเอามากระจายเนาะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็พอแห้ง
เออหนีมา
เดี๋ยวนี้ก็ทั่วถึงไปแน่แล้ว
เออหนีมาเพิ่นนี่ได้มาบ้านก็ดีใจแล้วบ้าน ไปหาลูกไปหาเมียไปหาญาติพี่น้อง ลูกเมียญาติพี่น้องก็ติดนำกันเบิด มาฮอดหาเมียก็สิดีใจก็สิกอดกันแม่นบ่ล่ะ
อืม
นอนนำกันกันห้วยบ่เหลือแล้วทางติดแต่ไอจาม
อืมติด
ห่างๆกันก็ยังติดอยู่เออ
ติดคือเก่า ติด
นั่นนั่นแหล้ว
เมียแล้วก็ติดลูกติดไปเบิดนี่
เออ นั่นแหล้ว
คันว่าโรคกัน
บ่
ติดกันได้
เออบ่รู้ ไปมาก็บ่รู้จักรับผิดชอบตัวเจ้าของนะทั้งๆที่โลกมันก็ รู้ทั่วโลกแล้วว่าโรคแนวนี้ติดแนวใดลักลอบเข้ามาครับ ยังบ่ไปเช็กร่างกายเจ้าของเบิ่งอยู่
เดี๋ยวนี้ธรรมดาคนคันเป็นหยังแนวเขาให้ไปเช็กโลด
โอ้ยเช็กแหล้วเนาะ
อืมว่ามันถ้ามันเป็นน้อย
อืม
มันสิได้รัก เอาไว้ทันก็มี
อืมแต่ที่จนแต่ที่จนลูกเมียนั่นแหล้วแม่นบ่ล่ะญาติพี่น้องนั่นแหล้ว
ตายแนวนี้มาตายหลายพุ่นล่ะประเทศอื่น
ที่ที่คนบ้านเราติดนั่นเด้ที่ภาคอีสานบ้านเราติดน่ะ ไปเฮ็ดงานต่างประเทศน่ะกลับมาเกาหลี ดีใจแรงบัดน่ะ แม่นบ่ล่ะ ได้มาบ้าน มันติดพี่น้องก็ว่าทั้งลูกทั้งเมียเขาก็ทั่วถึงกันเบิดนั่นแหล้ว มาก็ฉลองกินกันแม่นบ่ล่ะ
อืม มื้อนั้นเขาไปอยู่มื้อมีต้นอยู่หั่น ยิงใส่นก มันเบิ่งก็ ใส่นี่ยิงใส่นกนั่นแหล้ว
อืม
โอ้ย <laughs> หมู่เขาเปิดดอกแล้วใจสิขาด
ก็บ่ว่าเนี่ยหมอเซียนหมอบ่ว่าเนี่ยหมอหมอฮอดีกว่านี้อีกบักหลายยังบ่ยังอยู่ <laughs> หมอก็ไว้ว่าเนี่ย
<laughs> ยาเขาแฮ่งมีตัวบ่
เออ
ยังตายอยู่มันยังติดอยู่ตายสิตายอยู่
เออ บ่ยังดอกทางใต้ว่าเนี่ย
หมอต่างประเทศ
หมอฮอดีกว่านี้อีกว่าซั่น
ต่างประเทศก็ติดหมอน่ะหมอใหญ่ๆ
อืม
นาย นั่นนายนี่นายใหญ่ๆติด <laughs>
<laughs>
ก็ติดนั่นแหล้วคันว่าโรคมันไปทาง มันมันแพร่อยู่นำผู้ใกล้
แค่นั้นผู้ไกลนั่นแหละ
อืมมันแพร่นำผู้ใกล้ติดผู้เฮาอยู่ทางพี่มันบ่ทันได้มาฮอดเท่าใดอยู่นี่
อืม
คันทางนี้คันมาอยู่ในกุสุมคนตายที่อันนี้เนี่ยมันก็ระวังอยู่เนี่ย
อืม
มันเป็นโรคระวังอยู่เนี่ย มันสิติดกัน คันว่าโรคซุมนี้มัน แพร่มันติดเด้ มันจักสิติดไปสายใดล่ะติดไปแนวใดล่ะ
อืม
อืมมันคันสิเข้าหากันได้นะ
จับมือกันนี่ก็ติดแล้วดิเซียน
อืม ผู้ลางคนว่า นำมันเห็นบ่ฉีดล้างนำมัน ธนาคารนาขอกธนาคารฉีดน้ำล้างน้ำเหล็กน้ำหยังเขาไปบายโอ้ย บิเหล็กเขาก็บ่ให้บายเดะบายก็สิติดนะ
เออติดน่ะ
อือ หลายแนวหลายอันเห็นบ่ฉีดล้าง อืมแบบ
ว่าเฮ็ด
แบบนั้นมันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกประเทศไทยน่ะเดี๋ยวนี้
<coughs> บ่ บ่ว่าแต่ประเทศไทยดอกเซียน
<laughs> แต่กินข้าวเขาก็ให้ห่างเม็ดสองเม็ดพู้น
นี่เบิ่งอัน
บ่ให้กินนำกัน
นี่เบิ่งว่าประเทศอิตาลีเขาเขาฆ่าเลย
หึ
เขาฆ่าเลย
ฆ่าแนวใด
ติดน่ะเขาฆ่าเลยตายเลย ยิงเลยปัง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 เลยเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อ
เขาฆ่า
เออ
เขาไม่
เป็นไหน เป็นไหน เห็นปืนเห็นบ่
อืม
<laughs> ว่ามัน ของเล่นๆนี่เซียน
อืม
ต่างประเทศก็ถึงกับฆ่าอะไรเด้
อืม
บอกบ่ฟังก็ทานแล้ว
อืม
ว่ามันติดมันติดกันตายเบิดเด้มันตายผู้เดียวเด้ อืมนี่อีกประเทศหนึ่ง ส่งมาให้เบิ่ง
แต่ว่าของจริง
ของจริงนี่เนาะอืม อืม ที่เขาใส่ไว้บ่ให้มันแพร่กระจายนะ
อืม
หน้ากาก
ว่าเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในกลุ่มยุโรป หรือเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในโซนเอเชีย ใช่ค่ะ
เห็นบ่ประเทศจีนจัดการคราวเดียวเห็นบ่เรียบร้อยเลย
หึ
ประเทศจีนจัดการเรียบร้อยคราวเดียว
จัดการแนวใด
กับโลกอันนี้เนาะประเทศประเทศจีนนี่มันเริ่มก่อน
จัดการโรคบ่ดับ
อืมกักคนนี่เนาะ กักไว้เฉพาะ มันถือว่าอำเภอกุดชุมแม่นบ่น่ะ อำเภอนี่น่ะคน เริ่มต้นตอออกจากนี่น่ะ
อืม
เขาก็ห้ามคนอำเภอกุดชุมไปไสเลยให้อยู่แต่ในของของเจ้า
อืม มันเซาระบาด
เออเซาแล้วดิ เขาเซาระบาดเบิดล่ะ
เดี๋ยวนี้มันสิสิคือห้านะ
เออคือกันน่ะก็หา
คือคือห้ามันติดห้า
หาคนเออโรค
ติดห้าไก่เอาอุ้มไปหากันไกลไปก็ยังติด
อืม
<laughs> ห้า
นั่นน่ะเขาถือ
กินน้ำนำกันไก่น่ะติดโลด
เออนั่นน่ะเขาถือเชื้อนั้นน่ะมาเฮ็ดนี่
อืม ดับโลดนะกลุ่มน่ะ
อืม
เออดับโลดไก่ทำแต่นาอยู่ในกลุ่มน่ะ
เออเออ เออคือไก่
บัดนี้ห้าตัวนั้นกันอุ้มไปทางอื่นย่างไปทางอื่นไปหาหมู่ติดหมู่ไปสินะ นั่นล่ะมันสิออกมาเป็นแบบคือห่านี่อันนี้ โรคนี่คันว่าติดติดกับ